Hello ปลาคราฟวันนี้นะคะเราพาทุกท่านมาที่ครัวส้มตำดนตรีถนนเทพารักษ์บางพลีสมุทรปราการค่ะ ร้านนี้นะคะไม่น่าเชื่อว่าข้างในเป็นร้านที่กว้างขวางมากที่จอดรถเยอะแยะมากมายค่ะ มีธรรมชาติให้ชมนะคะ มีบ่อปลาอยู่กลางร้านเลยค่ะ สดชื่นธรรมชาติมากเลยพอเราเดินเข้าไปปุ๊บมีเสียงน้ำตกนะคะ สดใส สดชื่น เห็นน้ำได้ยินเสียงน้ำตกนะคะ วันนี้ปลาคราฟน้องภูมิค่ะนำลูกปลานะคะ ตัวเล็กๆ 3 นิ้วนะคะ ไปปล่อยจำนวน 200 ตัวด้วยกันค่ะ ไปสร้างสีสันให้กับบ่อปลาที่ร้านครัวส้มตำดนตรีนะคะ ถนนเทพารักษ์อยู่แยกเทพารักษ์เลยค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็เข้าไปแวะได้ค่ะ ที่จอดรถกว้างขวางมากเลยค่ะ เมนูอาหารน่ากินน่ากินค่ะ